พูดเตือนกันโดยดี พูดกันด้วยดี ไม่ใช่ติเตียนนะหรือว่าเตือนนะ ผมพิจารณาดู ไอ้คุณทำอย่างนั้นพูดอย่างนั้นนี่ดูมันจะไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะ เทียบกับธรรมกับวินัยนะไม่ค่อยถูก อย่างนี้นะ แต่ถ้าหากว่าผู้นั้นไม่ยอมแล้วไม่ยอมเชื่อ เลยนี่ก็ต้องพาไปหาอุปัชฌาย์อาจารย์ ก็ให้ปฏิบัติกันอย่างนี้ อย่าไปถกเถียงกันอย่าไปทะเลาะกัน ถ้าไม่เชื่อผมก็นิมนต์ไปหาอุปัชฌาย์อาจารย์ ให้ท่านวินิจฉัยให้ว่า คุณผิดหรือถูก ถ้าหากว่าท่านวินิจฉัยแล้ว คุณถูกอยู่ผมยอมผิด ผมจะขอขมาโทษท่าน เอาอย่างนั้นเลยทีเดียว แต่ถ้าหากว่า ถ้าวินิจฉัยแล้วเห็นผิดจริง คุณก็ต้องยอม ต้องยอมปฏิบัติตาม เราหวังดีต่อกันนะ ก็ให้ทำอย่างนี้ อย่าไปใช้กิเลสเข้ากระทบกระทั่งกัน พูดกันไม่รู้เรื่องแล้วก็โกรธกันอย่างนี้ ไม่ดีอย่าทำ เพราะว่าเราบวชมานี่ก็เพื่อมาละความโลภความโกรธความหลงนี่นะ เราจะไปสะสมความโกรธให้มันหนาแน่นขึ้นทำไมอ่ะ ต้องคิดใส่ตนอย่างนี้เตือนตนเสมอไป อย่าไปมุ่งหวังว่าแต่จะให้ผู้อื่นนั้นดี ฝ่ายเดียว ถ้าเขาไม่ทำตามมติของตนแล้วก็ไม่พอใจโกรธ อย่างนี้ตนก็พลอยเสียไปด้วย ไม่มีดีเลย นั่นมันต้องคิดให้เห็นอย่างนั้น แต่ถ้าเขาไม่ทำตามที่เราตักเตือนแล้ว ก็แล้วไป เราก็ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงกันเอาเรื่องของใครของมัน ไปอย่างนั้นแล้วมันก็แล้วเรื่องไปมันก็ไม่ได้ทะเลาะวิวาทกัน ทุกคนเนี่ย มาบวชเนี่ย บวชเป็นพระเป็นเจ้าเนี่ยล้วนแต่บรรลุนิติภาวะมาแล้วทั้งนั้นนะ หมายความว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะ คนบรรลุนิติภาวะหมายความว่าคนตั้งแต่อายุ20ขึ้นไป นี่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้ ในระเบียบ ของทางราชการ หรือว่าทางใน พระวินัยก็เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นแหละ ผู้จะมาบวชเป็นพระภิกษุเนี่ย ก็จึงต้องมีอายุครบ20บริบูรณ์ก่อน ให้บรรลุนิติภาวะก่อน ให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ซะก่อนแล้วจึงมาบวช มันจึงได้อดทนปฏิบัติตามทำตามวินัยนี้ได้ ในครั้งพุทธเจ้านั้นนะ พระอุปัชฌาย์องค์หนึ่งไปบวชกุลบุตรที่อายุไม่ครบ20 ปี พอบวชมาแล้ววันนี้มันก็ไม่มีความอดทนที่จะปฏิบัติตามพระวินัย ก็เดือดร้อนกัน พอเดือดร้อนกันอย่างนี้ กรรมการทั้งหลายก็เรียกมาประชุมแล้วก็ซักถามดูอายุอานาม ก็จึงรู้ได้ว่า อายุไม่ครบ20 ปีเลย คนเหล่านั้นนะ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ต้องให้สึกออกไป หรือว่าต้องให้บวชเป็นสามเณร นั่นแหละ ต้องให้บวชเป็นสามเณร เมื่ออายุครบ20 บริบูรณ์แล้วก็จึงบวชเป็นพระต่อไป แต่ก็ไม่ถึงกับว่ามีโทษหนักหนา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีอายุ ครบ20 ปีบริบูรณ์เนี่ยมันเป็นผู้ใหญ่กันแล้วควรพากันคิดให้ดี อย่าไปทำใจให้หลอกแหละอ่อนแอ ต้องวางตัวให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ พูดอะไรสนทนาอะไรกันก็พูดให้มีเหตุมีผล อย่าไปพูดเล่นพูดหัวพูด หยอกล้ออะไรกันเหมือนกับเด็กน้อย หยอกเย้ากันต่างๆหมดนี้นะไม่ดีนะ อย่าไปทำเนี่ยเราเป็นสมณะเพศนี่นะ เมื่อมีเรื่องสมควรที่จะพูดกันจึงค่อยพูด ถ้าไม่มีเรื่องที่สมควรจะพูดกันแล้วก็นิ่งใครนิ่งมันอยู่ดี ไม่ได้ทะเลาะวิวาทกัน นี่เป็นพระวินัยโดยแท้ พระวินัยนี่เป็นอย่างนั้นจริงนะ ถ้าไม่มีเรื่องที่ควรจะพูดแล้วนิ่งเลยดีกว่า นั่นแหละ ไม่มีโทษอะไรการนิ่งเสียเลยนี่นะ ถ้าพูดมากไปแล้วมีทางเสีย กับดีพอๆกันเลย เพราะคนที่ ยังมีกิเลสอยู่นี่แหละ แล้วสติปัญญาเนี่ยก็บกพร่องไป เพราะฉะนั้นเมื่อพูดมากๆเข้าไปแล้วก็ เอาแล้วมันจะเผลอแล้ว มันเผลอแล้วปล่อยกิเลสออกมาแล้ว กระทบกระทั่งคนอื่นไป เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้พากันสำรวม คำพูดคำจาให้มาก ในวันนี้การที่เรา มีพิธีขอขมาโทษกันนี่นะ อันนี้หมายความว่าเราก็หวังดีต่อกันนั่นแหละ เราหวังจะร่วมสุขร่วมทุกข์กัน พร้อมใจกันประพฤติปฏิบัติธรรมวินัย ฝึกกายวาจาใจของตนให้ดี ชำระกิเลสให้เบาบางออกไปจากจิตใจ ไม่ใช่เราบวชมาเพื่อสะสมกิเลส ดังนั้นถ้าหากว่าก่อนเข้าพรรษานี้ เราได้กระทบกระทั่งกันได้ประมาทได้ล่วงเกินกันด้วยกายวาจาใจต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี ก็ขอให้ อโหสิกรรมให้แก่กันและกันไป อย่าได้ไปถือโกรธถือเกลียดกันต่อไป ให้เลิกแล้วแก่เกินกันไปนี่ความหมาย ของคำว่า ขอขมาโทษต่อกันนะ มันเป็นอย่างนั้น เมื่อเราให้อโหสิกรรมกันไปอย่างนั้นแล้ว ต่อจากนั้นไป ต่างคนต่างก็สำรวมระวังตน อย่าให้ตนนั้นเผลอไปกระทบกระทั่งผู้อื่นในทางที่ไม่ดี นี่ ต้องระวังตัวอยู่เสมอ แต่ถ้าเหลือระวังมันเผลอไปอย่างนี้ก็ขอโทษกัน เมื่อรู้ว่าตนได้ล่วงเกินเพื่อนด้วยความพลั้งเผลอ รู้ตัวเขาแล้วก็ขอโทษ ผู้นั้น ผู้ที่ถูกขอโทษก็อโหสิให้เพื่อนไป ไม่ถือสาหาความกัน มันก็แล้วไป นี่วิธีปฏิบัติต่อกันนะ ขอให้เข้าใจ อันเวลาฟังนะไม่ควรดูหนังสือนะ เตือนแล้วนะเข้าใจกันบ้างเว้ย แล้วไปมัวแต่ส่งใจไปอย่างอื่นแล้วพูดแล้วให้ฟังมันจะเข้าใจความหมายได้ยังไงอ่ะ มันต้องตั้งใจฟังจริงๆนี่ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะพูดกันเนี่ย เรื่องที่เราจะต้องทำความดีนะ เราจะทำความดีในพระศาสนานี้จะทำอย่างไร นี่นะที่พูดอยู่นี่นะ เพราะว่าเมื่อมีดีอยู่ที่ไหนชั่วมันก็มีอยู่ที่นั่น ดังนั้นเราจึงต้องป้องกันความชั่วไว้ พร้อมกับทำความดีไป นี่ความหมายนะ เป็นอย่างนั้น ความชั่วก็อย่างว่าเนี่ยความกระทบกระทั่งกันทะเลาะวิวาทกัน นี่มันก็เป็นความชั่วของผู้อยู่ร่วมกัน ต้องระมัดระวัง อย่าให้มันมีขึ้นมา อันนี้แหละความหมายของคำว่าการขอขมาโทษซึ่งกันและกันนี่นะ เราขอขมาโทษกันลำดับลำดับลงไปเลย ตามธรรมเนียมเป็นอย่างนั้น ก็หวังว่าทุกคนก็คงจะจำ คำให้ขมาได้แล้วไม่ใช่เหรอ นี่ต้องนึกไว้ในใจทุกคนนะ อาหังขมามิตูมเฮหิปิเมขมิตับบัง นี่ เมื่อผู้กล่าวคำขอขมา ผู้เป็นหัวหน้าพาเพื่อน กล่าวคำขอขมานั้นเป็นผู้ถือขันดอกไม้ ยกไว้ เมื่อกล่าวคำขอขมา จบลงนะขอทีเดียวนะ ว่าทีเดียวเท่านั้นแหละ จบลงแล้วก็ยื่นขันดอกไม้นั้นให้แก่ผู้ รับขมาโทษ ผู้ ถูกขอขมาโทษนั้นก็ต้องรับเอาขันดอกไม้กับเพื่อน วางไว้ เมื่อวางไว้แล้วก็พนมมือ บัดนี้ไอ้ผู้ที่ขอขมานั้นก็หมอบลง แล้วผู้ที่ถูกขอขมาก็ กล่าวคำว่า อาหังขมามิตูมเฮหิปิเมขมิตับบังอย่างนี้นะ นึกในใจไว้เสมอถ้าผู้ใดได้ท่องมาแล้วนะ
คืออะไร
เดี๋ยวมันเก้อนะถึงเวลานั้นมาแล้ว มันเก้อ อย่าให้มันเก้อ
เขียน
ตั้งสติให้ดี สำรวมจิตให้แน่วแน่
เขียนอะไรด้วย
เมื่อกล่าวคำ อย่างว่านี้จบลง ก็ยื่นขันดอกไม้นี้ให้ผู้ ขอขมานั้นผู้ขอขมารับไปแล้วก็ให้ผู้ รองลงไปนั้นถือไว้ แล้วผู้เป็นหัวหน้าหมู่นี้ก็หันหน้าไปหากัน พนมมือไว้แล้วก็ให้ผู้รองลงไปนั่นถือขันดอกไม้ <coughs> ขอขมากัน ต่อไปอีก นั่นแหละก็ทำอย่างนั้นแหละเรื่อยลดหลั่นกันไปเรื่อยๆไป จนถึงสามเณร หมดสามเณรแล้วก็หมดกันแหละก็ขาวดาบสไม่ต้องหรอก เอาแค่สามเณรก็พอแล้ว อย่างนี้เลย
อยู่ได้แล้ว
เพราะฉะนั้นนะ
นี่
การประพฤติพรหมจรรย์ในพระธรรมวินัยนี้นะ เมื่อผู้มีปัญญาได้พิจารณาดูแล้ว มันก็น่าปลื้มใจ น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า เราไม่รู้จักระเบียบอันดีงามอย่างนี้มาแต่ก่อนเลย นั่นต่อเมื่อเราได้ มาปฏิญญาณตนถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ได้ทรงผ้ากาสาวพัสเหล่านี้เข้ามาแล้ว เราจึงมาศึกษาพระธรรมวินัยนี่ ก็จึงได้รู้ระเบียบอันดีงาม ระเบียบอันเป็นไปเพื่อละกิเลสตัณหามานะทิฏฐิ อันนี้ให้เบาบางออกจากจิตใจ นี่อันระเบียบเหล่านี้นะให้พึงพากันเข้าใจความหมาย การทำอย่างนี้ล้วนแต่เป็นอุบายละทิฏฐิมานะ ให้เบาบางออกจากจิตใจทั้งนั้นแหละ เพราะตั้งแต่เกิดมาเราไม่เคยกราบใครนี่ บางคนอาจจะไม่เคยกราบใครเลยก็มี แม้แต่พ่อแม่ของตนน่ะ ก็ไม่เคยกราบเคยไหว้เลยก็มีนี่ เพราะฉะนั้นมันจึงแข็งกระด้างกระเดื่องคนเรานี่นะ มันจึงได้ทะเลาะวิวาทกันเบียดเบียนฆ่ากัน อะไรหมดนี้มันล้วนตั้งแต่ไม่ได้ฝึกตนให้เป็นคนอ่อนโน้มอ่อนโยนอ่อนน้อมทั้งนั้นแหละ ให้เข้าใจ ทีนี้เมื่อเราได้มาบวชแล้ว ได้เคารพต่อพระธรรมวินัย แล้ว ดัดกายวาจาใจของตนให้ตรงต่อธรรมวินัยเข้าไปแล้ว มันก็ทำให้กิเลสตัณหามานะทิฏฐิเหล่านี้มันเบาบางไปเรื่อยๆก็เลยกลายเป็นคนสงบระงับ จากบาปอกุศลต่างๆไป จึงได้นามว่าสมณะ สมณะแปลว่าผู้สงบระงับ จากบาปโทษมลทินต่างๆนี่มันเป็น ผลดีอย่างนี้แหละการบวชนะให้พากันเข้าใจ มันเป็นผลดีต่อตัวของเราเองนี่แหละ เราได้ฝึกตน การที่คนเรา จะพ้นทุกข์พ้นภัยในสงสาร นี้ไปไม่ได้ ก็เพราะเหตุว่า เราไม่ได้ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยคำสอน ของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐในโลกนี้เอง เนี่ยว่าเราประพฤติไปตามใจชอบ ถ้าเราไม่รู้ธรรมวินัยเราไม่เลื่อมใส ต่อธรรมวินัยนี้นะ เราก็ประพฤติตนเดินไปตามใจชอบ เมื่อตนชอบอย่างไรก็ทำไปอย่างนั้นพูดไปอย่างนั้น จะผิดหรือถูกไม่รู้นะ ว่าแต่ชอบใจแล้วก็ทำไปพูดไปอย่างนี้นะ แต่บางอย่างมันก็ไม่ผิดหรอก แต่บางอย่างบางทีมันก็ผิดไปแล้ววันนี้ มันผิดไป พอมันผิดไปมันก็ไปกระทบกระทั่งกับคนอื่นแล้ววันนี้ จะทำให้เกิดทะเลาะวิวาทกันขึ้น เบียดเบียนกันต่อไปนี่เป็นอย่างนี้นะ ความไม่รู้ บัดนี้เรา ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ชาตินี้นะ ก็เรามีโชคดี มีบุญมีวาสนา ได้มาพบพุทธศาสนาอันประเสริฐนี้ เมื่อพบแล้วก็ยังได้มีศรัทธา เอาตัวเข้ามาบวช ประพฤติธรรมวินัยในพุทธศาสนานี้ ชำระความโลภโกรธหลงกิเลสตัณหามานะทิฏฐิ อันมันหมักดองอยู่ในจิตใจนี่มานมนานแล้วนี่ให้เบาบางออกไป จากจิตใจ ก็เพราะฉะนั้นเราจึงชื่อว่าเป็นผู้มีวาสนา ถ้าเราเกิดมาในชาตินี้หากไม่ได้พบพุทธศาสนานี้นะ เราจะไม่ได้มาอบรมตนฝึกฝนตนอย่างนี้เลย ก็จะตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาไปอย่างสามัญชนทั่วๆไปนั่นแหละ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน ยุคใดสมัยใด หรือว่าในกัปใดกันใด ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้ามาบังเกิดขึ้นในโลกแล้ว ท่านกล่าวว่าเป็นศูนยกัป แปลว่ากัปที่ศูนย์เปล่า คนที่เกิด อยู่ในศูนยกัปอันนั้น ก็ไม่มีสติปัญญาอะไรที่จะมาละชั่วทำดีได้ ไม่มีอุบายปัญญาที่จะมา ฝึกฝนอบรมจิตใจนี่ให้เกิดความรู้ความฉลาดในธรรมของจริง ไม่มี เพราะไม่มีครู ไม่มีอาจารย์ผู้แนะนำสั่งสอน เหตุนั้นท่านจึงเรียกว่าศูนยกัปแปลว่ากัปเปล่าจากมรรคจากผล เปล่า จากหนทางพ้นจากทุกข์ คนเกิดมาในยุคนั้นสมัยนั้นก็อยู่ไปตามยถากรรมเฉยๆนี่แหละ แต่ท่านก็ว่า มันก็ยังมีพวกฤาษีดาบสอยู่ ในศูนยกัปอันนั้นนะ กับพวกฤาษีดาบสนั่นแหละไปยุให้คนหลง อันที่มันจะเกิด นับถือพระอินทร์พระพรหมกัน อยู่ต่อมานี่ก็เพราะพวกฤาษีนั่นแหละ ภาวนาไปแล้วก็ไป ปรากฏเห็นท้าวมหาพรหมเห็นพวกพรหมนี่ อยู่เย็นเป็นสุขกัน มากมายกว่าคนธรรมดาสามัญ ก็เลยถือว่าพระพรหมนั่นนะเป็นผู้ประเสริฐ กว่าบรรดาสัตว์โลกทั้งหลาย บัดนี้จึงได้มาแนะนำสั่งสอนชาวบ้าน ให้นับถือท้าวมหาพรหม แล้วจึงมาแนะนำให้ ประชาชนทั้งหลายได้รู้ว่า ไอ้ตัวของเรานี่เกิดมาจากพระมหาพรหม พระมหาพรหมเป็นผู้นิรมิต ให้เกิดขึ้นเป็นขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องแสดงความ จงรักภักดีต่อท้าวมหาพรหม แล้วพวกฤาษีเหล่านั้นก็เขียนเป็นตำราไว้เลย วันนี้คนเกิดมาในสมัยนั้นก็ ไปเรียนตำราพระฤาษีนั่น เขาก็ถือว่าเป็นมนต์ขลังเลย ถือว่าเป็นตำราศักดิ์สิทธิ์ เรียนกันจำกันแล้วก็ปฏิบัติตามมัน ถึงก็ได้สร้างโรงบูชายัญ พระฤาษียังแนะนำให้ จับแพะจับแกะมา แล้วก็มาเชือดคอโยนเข้ากองไฟ นั่นนะ เพราะความหมายของฤาษีเหล่านั้นว่า ให้ไฟนี่มันไหม้เนื้อแพะเนื้อแกะเนี่ย ส่งกลิ่นพุ่งขึ้นไปสู่ท้องฟ้า ไปสู่พรหมโลกนู่น ให้พวกพรหมพวกธรรมพรหมได้สูดกลิ่น เนื้อสัตว์เหล่านี้ ความเข้าใจผิดนะ นึกว่าถ้าพวกพรหมพวกธรรมพรหมยังจะยินดี ในรูปรสกลิ่นเสียงอะไรหมู่นี้อยู่ นั่นแสดงว่ามันเข้าใจผิดถนัดเลยพวกฤาษีนะ คนทั้งหลายเชื่อพระฤาษีก็เลย ทำบาปกรรมกัน สืบทอดกันมาตั้งหลายชั่วบรรพบุรุษมาเลย นั่นแหละ จนว่าพระพุทธเจ้า อุบัติบังเกิดขึ้นมาในโลกนี้ นั่นแหละพระองค์จึงได้ <coughs> แนะนำสั่งสอนพุทธบริษัททั้งหลายให้รู้ว่านั้นไม่ใช่หนทางพ้นทุกข์ เป็นการสร้างกรรมสร้างเวร ผมไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต และไปบูชาพระมหาพรหมหวังจะให้พระมหาพรหมนั้น ประสิทธิ์ประสาทความสุขให้แก่ตน เมื่อพระมหาพรหมได้สูดดมกลิ่น ของสัตว์เหล่านั้นแล้ว ก็จะเอ็นดูกรุณาในหมู่มนุษย์ จะช่วยหมู่มนุษย์ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้เจริญ ด้วยลาภยศสรรเสริญมีอายุยืนยาวนานอะไรหมู่นี้แหละ <coughs> แต่แท้ที่จริงแล้ว ผู้ที่เป็นพรหมนะ เป็นผู้เพียบพร้อมไปด้วยพรหมวิหารสี่ มีพรหมวิหารธรรมอยู่ในใจ ท่านเจริญพรหมวิหารนี้จนได้บรรลุฌานน เพ่งเมตตากรุณาในจนใจสงบลง จนบรรลุรูปฌานสี่อรูปฌานสี่นู่น เนี่ยอานุภาพแห่งพรหมวิหารสี่นะ ทำให้ท่านผู้บำเพ็ญนั้น ได้ไปบังเกิดเป็น พรหมมีรูปบ้างเป็นพรหมที่ไม่มีรูปบ้าง อย่างนี้แหละ เมื่อพรหมเหล่านั้นเพียบพร้อมด้วยพรหมวิหารสี่อย่างนี้ แล้วทำไมถึงจะมายินดีกับ หมู่มนุษย์ซึ่งฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เส้นสวงไป อย่างนี้ไม่มีพระมหาพรหมไม่ได้ยินดี กับการกระทำของมนุษย์นั้น มนุษย์หลงต่างหากนี่ มันก็หลงมาแต่พระฤาษีนั่น พระฤาษีเกิดความเห็นผิดขึ้นมา เพราะภาวนาได้แต่สมาธิ ได้แต่ฌานเท่านั้นไม่ได้เจริญวิปัสสนา เมื่อเจริญสมาธิ ภาวนาเข้าไป ได้บรรลุฌานเข้าไปบางครั้งบางสิ่งบางอย่าง มันก็เกิดวิปลาสขึ้นนะ นั่นแหละ เกิดเห็นรูปภาพอะไรต่ออะไรขึ้นมา นั่นเกิดความรู้ความเห็นอะไรขึ้นมาในใจ แล้วตนก็สำคัญว่าเป็นความรู้เห็นที่ถูกต้องแบบนี้นะ นั่นแหละ เช่นเรื่องความรู้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องบูชายัญอะไรพวกนี้นะ เลยเข้าใจว่าเป็นทางถูกต้องนะ ก็จึงได้นำมาสั่งสอนประชาชนนะ เป็นอย่างนั้น ดังนั้นไอ้พวกฤาษีเหล่านี้ก็ได้แต่สมาธิได้แต่ฌาน ไม่มีปัญญา ไม่ได้เจริญปัญญาให้เกิดขึ้นเลย เพราะเหตุนั้นถึงไม่รู้จักทางผิดอ่ะ การที่มันเห็นนิมิตต่างๆนิมิตต่างๆมาปรากฏขึ้นมาหมดนั้น ถ้าผู้เจริญวิปัสสนาอยู่ อย่างนี้มันก็วินิจฉัยได้ แต่ว่าบรรดารูปภาพต่างๆนิมิตต่างๆนั้นเป็นของไม่เที่ยง ไม่ใช่เป็นธรรมอันวิเศษ มันมีเกิดขึ้นแล้วมันไปไปแล้วมันก็หมดเข็มแล้วมันก็ดับไป ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารเลย ท่านผู้เจริญวิปัสสนาท่านก็รู้เท่า ท่านก็รู้เท่าวิปลาสอันนั้น ท่านเรียกว่าสัญญาวิปลาส มันหมายผิดไป นั่นนะ แต่จิตไม่มีปัญญาก็เลยสำคัญว่ามันหมายถูก เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นท่านผู้เจริญวิปัสสนาท่านจึงไม่หลง นิมิตเหล่านั้น จึงไม่เกิดความเข้าใจผิด จึงบรรลุถึงซึ่งทางพระนิพพาน คือเป็นทางสายกลาง ทำจิตให้เป็นกลางวางใจให้เป็นหนึ่ง ต่อสรรพสังขารทั้งหลาย แม้ตลอดถึงอินถึงพรหม ถ้าพูดถึงในทางปรมัตถธรรมแล้ว ก็ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ตัวตนอะไรเลย ก็เป็นแต่สังขารทั้งนั้นแหละ เกิดขึ้นแล้วก็แปรปรวนดับไป แต่ว่าสังขารบางอย่างมันเป็นปุญญาภิสังขาร สังขารปรุงแต่งให้เกิดเป็นบุญกุศล อย่างประณีตบรรจง อย่างพวกพรหมอย่างนี้ เรียกว่าอานิสงส์แห่งฌานสมาธินั่นแหละ ตกแต่งให้ท่านเหล่านั้นได้เกิดเป็นรูปประพรหมซึ่งมีรูปอันละเอียดมาก อย่างนี้แหละ แล้วก็พวกที่เบื่อหน่ายในรูปเอาเพ่ง รูปจนหายไป เหลือแต่สัญญาเหลือแต่วิญญาณ เท่านั้นก็ไปเพ่งอยู่ในสัญญาอยู่ในวิญญาณอันนั้น ออกจากสัญญาหรือวิญญาณนั้นไม่ได้เลยเพราะไม่มีวิปัสสนาญาณ หมดอายุสังขารลงก็ไปเกิดเป็นอรูปภพ เป็นพรหมที่ไม่มีรูปนี่ แล้วก็มีอายุยืนตั้งเป็นหลายกัปหลายกัลป์ พวกอรูปภพเหล่านี้นะ เพราะเหตุนั้นนะพวกใดไปเกิด ในพรหมโลกในลูกอรูปภพเหล่านี้ จึงสำคัญว่าตน บรรลุถึงพระนิพพานแล้ว เพราะว่ามันอายุยืนมากนี่ เป็นอย่างนั้นเรื่องมัน แต่ที่จริงแท้มันยัง ไม่ใช่พระนิพพาน พอหมดอานิสงส์แห่งฌานอันนั้นแล้ว ก็ต้องกลับมาเกิดในโลกนี้อีก เป็นอย่างนั้น ต้องมาสร้างบุญบารมีอีก ซึ่งไม่เหมือนอย่างท่านผู้บรรลุซึ่งพระนิพพาน เมื่อบรรลุพระนิพพานแล้วหมดอายุสังขารแล้ว ท่านก็ไม่กลับมาเกิดโลกนี้อีกต่อไป ท่านก็เสวยความสุขอยู่ในพระนิพพานตลอดอนันตกาล เรียกว่าเป็นสุขอยู่ตลอดอนันตกาลไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยพระนิพพานนะ นั่นนะ ท่านจึงเรียกว่าอมตะธรรม แปลว่าธรรมไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง นะ ในพระนิพพานไม่มีปัจจัยอะไรไปปรุงแต่งให้เปลี่ยนแปลงแปรผันเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่มี เป็นผู้สงบระงับตลอดอนันตกาล หมายความว่าอย่างนั้นแหละ คือเป็นธรรมอันสงบระงับตลอดอนันตกาล อย่างนี้ดีกว่าคือเป็นธรรม ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล เป็นธรรมอันเดียว ไม่มีสองไม่มีสามเลยพระนิพพานนะ